PUBGMOBILE มากับ collab สุดพิเศษเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามบอลใน PUBGMOBILE X Messi เหลือบันไดอีกเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นสำหรับอาร์เจนตินาในการก้าวขึ้นไปเถลิงบัลลังก์แชมป์โลกภายหลังกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จแน่นอนว่าหนึ่งในจุดหมายสำคัญของทัพฟ้าขาวนะครับนั่นคือการพาลูกพี่ใหญ่อย่างลีโอเนล Messi บรรลุความฝันอันสูงสุดในการสอย trophy ทองคำมาครอบครองให้ได้หลังอกหักได้เพียงรองแชมป์ไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ การตะลุยศึกใหญ่ครั้งนี้ไม่ต่างอะไรกับฟุตบอลโลกขบวนสุดท้ายของชายผู้เป็นดังพระเจ้าในวงการลูกหนังแฟนบอลทัพฟ้าขาวอย่างน้อยก็เพื่อจะเติมเต็ม Messi และก็ส่งให้เขานะครับสามารถคว้าทุกแชมป์รายการใหญ่ได้อย่างครบถ้วนก่อนจะหันหลังให้กับการค้าแข่งไปซึ่งถ้าเราจะบอกว่าทีมชาติอาร์เจนตินาในชุดลุยศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง สมบูรณ์แบบมากสุดในรอบ สิบ ปีก็คงจะไม่ผิดมากจนเกินไปครับเพราะว่าทีมชุดนี้อุดมไปด้วยแข้งมากประสบการณ์บวกกับดาวรุ่งที่กำลังขึ้นมาพร้อมพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอในการฝากความหวังไว้กับปัจจุบันและอนาคตอันใกล้และหนึ่งในอนาคตดาวรุ่งที่ผลงานกำลังขึ้นหม้อพร้อมแจ้งเกิดแบบเต็มตัวไปแล้วของทัพฟ้าขาวน่าจะเป็นผู้ชายที่ชื่อว่าฮูเลียนอวาเรสเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีภายหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่พาอาร์เจนตินาข่วนลุ้นแชมป์อยู่ณตอนนี้โดยชื่อของเขานะครับเริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนบอลมากยิ่งขึ้นภายหลังย้ายจากริเวอร์เพลทในบ้านเกิดมาค้าแข่งกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มาช่วงมกราคมมาต้นปีโดยตอนแรกทัพเรือใบสีฟ้านะครับปล่อยให้ทีมเก่ายืมตัวไปใช้งานไปก่อนในช่วงครึ่งปีแรกว่ากันตามผลงานอาวาเรสก็ถือว่าเป็นเด็กหนุ่ม wonderkid ของวงการฟุตบอลอาร์เจนตินาได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกก็มาปี สองพันสิบแปด จากนั้นก็เริ่มยกระดับของตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดกลายเป็นตัวหลักของกุนซือมาเซโลกัลลาโดที่เป็นหนึ่งในอาวุธเกมรุกของทีมซึ่งถ้าเราจะถามหาซีซั่นที่ผลงานของเขาพีคขั้นสุดของริเวอร์เพลทก็คงจะเป็นว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อาวาเรสลงสนามในทุกรายการไป สี่สิบหก นัดจัดการกระทุ้งประตูไปมากมายถึง ยี่สิบสี่ ประตูนั่นจึงกลายเป็นหนึ่งในที่มาที่ทำให้เจ้าตัวนะครับได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปแต่ทว่าสุดท้ายก็กลายเป็นเรือใบสีฟ้าคว้าตัวมาครองด้วยราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรซึ่งผลงานในช่วงครึ่งซีซั่นแรกในการออกมาค้าแข่งนอกแผ่นดินนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรแม้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองแต่ทว่ามันเป็นการรอโอกาสที่เข้าใจได้เมื่อคุณต้องมาอยู่ร่วมทีมกับเออร์ลิงฮาแลนด์อีกหนึ่งเด็กใหม่ไฟแรงที่โคตรร้อนแรงจริงๆแต่ทว่าอาวาเรสนะครับก็ใช้ทุกโอกาสในการลงสนามพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นที่มา เจ็ด ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงสนามทุกรายการ ยี่สิบ เกมซึ่งน้องหนูคนนี้นะครับผู้ลงตัวจริงเพียง แปด นัดเท่านั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่ดูดีไม่ใช่น้อยส่วนในนามทีมชาติอาวาเรสถูกเรียกมาใช้งานตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกที่พบกับชิลีซึ่งเจ้าตัวนะครับได้โอกาสลงสนามในช่วง ยี่สิบแปด นาทีสุดท้ายถือว่าเป็นการออกสตาร์ทเปิดซิงกับทีมชุดใหญ่ภายหลังเคยชิมลางกับทีมในระดับเยาวชนมาแล้วทั้ง ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม จากนั้นชื่อของอาวาเรสนะครับก็เริ่มกลายเป็นขาประจำที่ลีโอเนลสกาโลนี่ต้องเรียกมาติดทีมเพราะนอกจากผลงานที่จับต้องได้แล้ว นี่ยังเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มเหล่ารุ่นพี่ทั้งหลายในทีมได้โคตรดีอีกด้วยก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับคงจะไม่มีใครคาดคิดว่าอวาเรสจะขยับขึ้นมากลายเป็นนักเตะตัวหลักตัวเลือกแรกในแดนหน้าให้กับทีมอีกทั้งยังตอกย้ำด้วยการเป็นเพียงตัวสำรองในสองเกมแรกแต่ทว่าจุดเปลี่ยนมาอยู่ที่เกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับโปแลนด์ครับอวาเรสได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมทำประตูได้สำเร็จแต่ทำให้หลังจากนั้นทิศทางทุกอย่างเหวี่ยงมาเข้าทางเขาจนหมดรวมไปถึงการเล่นร่วมกับลีโอเนล Messi ได้อย่างลงตัวเลยเกิดเป็นคู่หูแดนหน้าต่างวัยเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมรสชาติเลิศหรูอยู่ในตอนนี้ซึ่งนับจนถึงตอนนี้นะครับอวาเรสกดไปแล้วสี่ประตูในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เป็นรองเพียง Messi คนเดียวหรือถ้าหากนับทีมอื่นก็เป็นรองเอ็มบัปเป้เท่านั้นแต่ที่มากไปกว่านั้นนะครับนั่นคือการเข้ามาเติมเต็มและก็เป็นจิ๊กซอว์ในการเข้ามาร่วมเล่นกับพี่ชายคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประสานงานหรือหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษรอเผด็จศึกคู่แข่งหลัง Messi ร่ายมนต์และผ่านบอลมาให้รวมไปถึงความห้าวที่อยู่ในตัวกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าที่จะสู้กับคู่แข่งแม้ประสบการณ์ในระดับสูงอาจจะยังไม่ได้เยอะมากมายนักและที่สำคัญนะครับคือความเฉียบขาดตามสไตล์กองหน้าตัวจบสกอร์จากโอกาสง้างเท้ายิงสิบครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้แปลเปลี่ยนเป็นสี่ประตูก็ถือว่าสุดยอดกล้วยทอดสองถุงเราต้องให้เครดิตสกาโลนี่ที่กล้าใช้งานอาวาเรสทั้งที่อายุยังน้อยและไม่ใช่ตัวเลือกหมายเลขแรกในทัวร์นาเมนต์นี่แหละครับจากตัวเลือกสำรองสู่จิ๊กซอว์สำคัญในการพาทีมกรุยทางผ่านเข้ารอบชิงตอนนี้ก็เหลืออีกเพียงแค่ก้าวเดียวความฝันของอาวาเรสความฝันของชาวอาร์เจนตินาและความฝันของลีโอเนล Messi ก็จะเป็นจริงแล้วล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอิมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้นะ PUBGMOBILE มากับ collab สุดพิเศษเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามบอลใน PUBGMOBILE X Messi